สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผม อายุนี่เป็นพื้นที่ของน้องต้อยนะครับเนาะเพิ่นกับปลูกหญ้าไว้หลายชนิดครับผม แต่ว่าหญ้าที่มาแนะนำมื้อนี้คือหญ้ากินนีบอมบาซ่านะครับผม เพิ่นก็เลี้ยงงัวไว้นำละครับจำเป็นต้องปลูกหญ้านะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดู อ่าพี่น้องเห็นมุ้งข้างหน้านี่คือเริ่มเอาต้นเริ่มเอาเริ่มเอาตั๊กแตนครับเขามาทดลองเลี้ยงนะครับผม อ่าตัวยังเล็กอยู่พี่น้องเพิ่งเอามาใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่นปลูกหญ้าไว้นะครับมันก็จะเชื่อมโยงกับการเลี้ยงสองชนิดนี่แหละครับผม ทั้งงัวทั้งตั๊กแตนนะครับผม หญ้าที่เพิ่นปลูกที่ผมจะแนะนำเป็นหญ้ากินีบอมบาซ่านะครับ ว่าการเจริญเติบโตของเพิ่นเจริญเติบโตได้ดีปานใดนะครับทั้งสองอย่างนะครับทั้งการแบ่งจากตอพันธุ์ และการเพาะเมล็ดมาปลูกนะครับ นี่หญ้างามบ่ล่ะพี่น้องมันเจียวมาเตรียมไว้นะครับเรียกว่า งัวควายบ่ได้อดแล้วครับเลี้ยงงัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับพี่น้องเห็นน้ำผมนะครับในคลิปนี่แหละครับ งัวมีมีอยู่ห้าโตนะครับด้านในน้ำครับผม อ่ามือก็จะมาแนะนำแล้วครับหญ้าที่เป็นเพาะจากเมล็ดนะครับอายุสามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์ว่าเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหน ใช้ตอพันธุ์ไปประมาณเท่าไหร่ ได้ผลลัพธ์กลับมามากเท่าไหร่นะครับได้ได้รับได้ผลลัพธ์กลับมาดีประมาณใดนะครับเนาะ จะนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะข้อมูลใดแนะนำไปผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปไว้ก่อนนะครับผม อ่าโดยประมาณนะครับคำนวณโดยประมาณเนาะครับเนาะนะครับพี่น้องติดตามลงแปลงน้ำกันเลยครับผม อ่าตามมาถึงแปลงครับผมอายุได้สามสัปดาห์นะครับสามสัปดาห์นะครับผม ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ขนาดแปลงนะครับวัดจากท่อที่เดินนะครับ อ่าท่อที่เป็นเดินต่อใส่ระบบน้ำเนาะครับเนาะ ความยาวอยู่ที่สามสิบสองเมตรครับผม สามสิบสองเมตรนะครับ ด้านกว้างนะครับยี่สิบเมตรนะครับ ด้านกว้างเขาไปนี่ยี่สิบนะครับผม ยาวอยู่ที่ สามสิบสองเมตรนะครับสามสิบสองเมตรครับผมวัดระยะจากท่อ พี วี ซี ที่เพิ่นเดินในแปลงนะครับผม โอ้หญ้ากำลังงามเลยพี่น้อง งามใบเขียวเริ่มจะแตกกอแล้วนะครับ นี่อายุสาม สัปดาห์นะครับผมเคยมาถ่ายตอนเพิ่นปลูกมันประมาณจัก อ่า สองสามวันนะครับชีบก่อนนะครับสองสามวันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้ฝุ่นปุ๋ยยังพอได้เร่งนะพี่น้องขนาดยังพอได้เร่งฝุ่นเร่งปุ๋ยนะครับผม แต่ยังงามได้ขนาดนี้นะครับ อ่าเพิ่นก็เลี้ยงที่ผมเปิดเข้ามาก็ หลักๆเป็นงัวนะครับเสริมด้วยตั๊กแตนเข้ามานะครับตั๊กแตนปาทังก้าครับผม <laughs> ลองเบิ้งมาสั่นเพิ่นว่านะครับ อ่ะงามบ่ล่ะพี่น้อง นะครับ ถือว่าการจัดการที่นี่ก็รูปแบบถือว่าโอเคนะครับผมระบบน้ำมั่นคงพื้นที่เหมาะสมนะครับ แรกๆวัชพืชก็ยังมีอยู่ด้วยพี่น้องวัชพืชต่างๆยังเกิดแซมขึ้นมาอยู่นะครับซึ่งก็ค่อยๆ เอาออกไปนะครับทยอยกำจัดออกไปนะครับแรกๆนะครับผม นี่นะครับถือว่างาม สมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับหันกลับมาถึงรายละเอียดที่จะบอกเล่าในวันนี้นะครับ อันนี้แปลงนี่พ่อจากเมล็ดแล้วนำต้นกล้ามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นำต้นกล้ามาปักดำนะครับ นี่ดำเป็นแถวเป็นแนวแบบมันก็เช็คง่ายทุกอย่างครับ เช็คง่ายจัดการง่ายนะครับ พื้นที่สามสิบสองคูณยี่สิบเมตรนะครับ ด้านยาวนะครับ ทั้งหมดเก้าสิบกอนะครับเก้าสิบกอนะครับพี่น้องยาวไปเนี่ยครับสุดนี่เก้าสิบกอนะครับสุดแปลงเก้าสิบกอครับ ใช้ต้นพันธุ์ที่นำมาปักดำ สี่กีบสี่ต้นนะครับสี่กีบสี่ต้นนะพี่น้องนะ เรียกได้ทั้งสองแบบนะครับ ยาวไปนี่เก้าสิบกอนะครับ เก้าสิบแถวนะครับ กลับมานี่ครับ หกสิบกอนะครับหกสิบแถวนะครับ หกสิบกอหกสิบแถวครับผม ใช้ต้นพันธุ์หมดไปประมาณเท่าไหร่ในการมาดำในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมก็เอาเก้าสิบนะครับพี่น้องเอาเก้าสิบนะครับ จำนวนก่อเพิ่นคูณที่สี่นะครับ คูณที่สี่ต้นสี่กีบ ได้ผลลัพธ์ออกมาคือสามร้อยหกสิบนะครับแถวเดียวนะครับสามร้อยหกสิบครับผม แถวเดียวสามร้อยหกสิบ ต้นนะครับ เฉพาะแถวเดียวนะครับ แล้วนำมาคูณกับหกสิบนะครับนำมาคูณกับหกสิบนะครับผม ใส่ต้นกล้าต้นพันธุ์อยู่ที่สี่กีบนะครับกลับมาคูณหกสิบ รวมต้นพันธุ์ที่ใช้ในแปลงนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ต้นนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ต้นนะพี่น้อง อืม สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ต้นครับผม สามสิบสองคูณยี่สิบเมตรนะครับ ต้นพันธุ์ที่ใส่สองหมื่นหนึ่งพัน หกร้อยต้นโดยประมาณนะพี่น้องโดยประมาณนะครับเด้อโดยประมาณนะครับ นะ ขออนุญาตครับบ่อยากเข้าแปลงไม้เพิ่นปานใด <laughs> แล้วนะครับมองกลับมาว่านะครับ ผลผลิตที่ได้ตามมานะครับ ได้น้อยได้มาก ขนาดไหนนะครับได้น้อยได้มากขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผมจะให้พี่น้องเบิ่ง กอหญ้าต้นหญ้าก่อนนะครับ จากสี่กีบนะครับจากสี่กีบสี่ต้นนะครับ ต้นนี่ก็สิประมาณ ยี่สิบนะครับ บางต้นก็ยี่สิบกว่านะครับ บางต้นก็เลื่อนงอกงามบ่ซ้ำกันนะครับ สิบกว่านะครับสิบห้านะครับแต่บ่ต่ำสิบนะครับ อ่ะทั่วแปลงนี่เนาะครับเนาะมันก็ มองต้นที่งามแน่บ่งามแน่สาเหตุที่ไม่งามก็เนื่องจาก การปักดำก็มีส่วนนะครับการปักดำนะครับต้นเพิ่นตายไปน้ำอย่างนี้นะครับเนาะ ช่วงหันฝนเลงน้ำนะครับผมอ่าเพิ่นปลูกเดือนหนาฝนนะครับเดือนมิถุนายนนี่แหละครับ ผมเฉลี่ยค่าอยู่ที่นะครับ เฉลี่ยค่าอยู่ที่ ตีต่ำไว้สิบห้าเนาะครับ สิบห้าต้นต่อกอนะครับตีต่ำไว้สิบห้าต้นต่อกอนะครับ แล้วผมนำเอาเก้าสิบมาคูณสิบห้านะครับแถวยาวเก้าสิบคูณสิบห้าผลลัพธ์ได้ออกมานะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ต้นนะครับแถวเดียวนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ต้น นะครับ แล้วนำ หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบ ต้นมาคูณ หกสิบนะครับ ผลลัพธ์กลับมาครับได้ต้นพันธุ์ โอ้โทษครับได้ต้นหญ้าเพิ่มขึ้นมานะครับได้หญ้าเพิ่มขึ้นมา แปดหมื่นหนึ่งพัน ต้นครับ ในแปลงนี้นะครับ สามสิบสองคูณยี่สิบเมตรนี่ครับ ได้เพิ่มมา แปดหมื่นหนึ่งพัน ต้นต้นพันธุ์ที่ใช้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับได้เพิ่มเยอะเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเยอะเลยแหละครับ อ่านะครับ ถือว่าเยอะนะครับ เฉลี่ยต่ำครับผม สวยงามบางต้นไม่เท่ากันนะครับ มีสามสัปดาห์ก็เริ่มจะแตกกอได้ประมาณนี้นะครับเนาะสามสัปดาห์ครับผม หญ้าชีนี่ก็จะเริ่มเติบโตตามอายุแหละครับ ยิ่งปีหนึ่ง สองปีสามปีขึ้นไปนี่เป็นช่วงที่ แตกกอได้ดีนะครับผลผลิตดีนะครับผม นะ ซึ่งพี่น้องก็จินตนาการตามไปว่าถ้าเขาปลูกเลี้ยงนะครับนี่แค่สามสัปดาห์นะครับ แปลงนี้น่าจะตัดได้อยู่ที่ประมาณอายุอ่ามันเป็นตอนแรกนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ตอนออกได้นะครับให้งัวให้ควายกินได้นี่เพิ่นยังไม่ได้เร่งผลผลิตนะครับ อ่า นะครับพื้นที่ก็ต้องพร้อมนะครับผม มีน้ำมีหยังนะครับระบบน้ำที่ดีนะครับ ไว้รองรับนะครับ แบบนี้งัวควายกะ เลี้ยงกะสิลดค่าใช้จ่ายดีนะครับเนาะเพิ่นเจริญเติบโตได้เร็วครับ อ่านี่แค่สามสัปดาห์อีกอาทิตย์หนึงก็เจียวเจียวออกได้นะครับถ้าผู้จะเกี่ยวนะครับเจียวออกได้ตอนออกนะครับตอนออก ให้เพิ่นเลี้ยงต้นเพิ่นครับบัดโอ้โทษครับให้เพิ่นเลี้ยงเงาเลี้ยงหยังเพิ่นเนาะครับเนาะตัดใบออกเพราะช่วงนี้เพิ่นใบกระซ้ำลูกนะครับลำต้นซ้ำลูกนะครับแม่คือก่อคือรากนะครับ ตัดออกเพิ่นก็จะ เลี้ยงโตเพิ่นเองนะครับสร้างกอไม้นะครับขึ้นมานะครับตัวไม้ขึ้นมานะครับ เพิ่นก็จะได้เวลา บำรุงรากบำรุงโคนเพิ่นเนาะครับเนาะถ้าตอนออกนะครับ เพราะว่าใบก็ยังผมบอกแล้วครับคือลูกนะครับเนาะช่วงนี้เพิ่นเลี้ยงลูกอยู่นะครับ หญ้าเพิ่นเลี้ยงลูกอยู่นะครับนี่คือที่ใส่เมล็ดนะครับที่ใส่เมล็ด ในการนำมาปักดำในแปลงนะครับพื้นที่ สามสิบสองคูณยี่สิบเมตรนะครับ ทางยาวเก้าสิบกอนะครับ กว้างหกสิบกอนะครับ ใช้ต้นพันธุ์อยู่ที่กอละสี่กีบใช้ต้นพันธุ์ไป สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ต้นนะครับที่นำมาปลูกได้กลับคืนมา แปดหมื่นหนึ่งพัน ต้นนะครับ อ่าเฉลี่ยค่าสูญหายไปน้ำเนี่ยเสียหายตรงที่ไม่เจริญเติบโตนะครับเนาะนี่คือส่วนที่ใส่ อ่า เพาะเมล็ดละมาปักดำในแปลงนะครับของหญ้าจินนีบอมบาซ่านะครับจินนีบอมบาซ่านะครับ ต่อไปสิพาพี่น้องไปรับชมนะครับ ต้นพันธุ์ หญ้านะครับหญ้าที่แบ่งมาปลูกจาก ตอพันธุ์นะครับคือแบ่งเอาตอพันธุ์นะครับที่มีอยู่ในแปลงแบบนี้นะครับแต่ว่าอายุเพิ่นเหมาะสมที่จะแบ่งนะครับเพิ่นก็จะแบ่งไปนะครับเนาะ ว่าจะเลื่อนเติบโตได้ดีประมาณใดนะครับ ติดตามรับชมครับผม อ่านี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานอิสราเอลครับผมเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างอยู่ครับ อันนี้จะเป็น เนเปียท้ายเขื่อนนะครับ แปลงนี้มาจะเป็น จินนีบอมบาซ่านะครับ อ่ะนี่มาเบิ้งครับหญ้าเพิ่นแบ่งจาก เป็นหญ้ากินนีบอมบาซ่าคือกันครับแต่แบ่งจากตอพันธุ์นะครับ อายุได้ที่หนึ่งเดือนแม่นเด้อนะครับเนาะ อายุที่หนึ่งเดือนนะพี่น้องเด้อ แบ่งจากต่อพันธุ์นะครับ ลำต้นเริ่มใหญ่ๆอวบนะครับใบเขียวใหญ่นะครับต้นสมบูรณ์แน่แล้วนะครับผม สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต ไปใช้เลี้ยงได้แล้วนะครับ นี่จากต่อพันธุ์นะครับผมจากต่อพันธุ์ต่อพันธุ์จะเร็วนะครับต่อพันธุ์จะเร็ว แต่ว่าก็ดังที่ผมแนะนำต่อพันธุ์จะเร็วแต่ว่าเมื่อ เขาเติบโตมาเท่ากันนะครับ รอบผลิตรอบรอบผลผลิตทั้งสองอย่างบ่ว่าสิเป็นการจากเฮาเพาะเมล็ดนะครับ หรือเฮาแบ่งต่อพันธุ์ต้นพันธุ์มาปลูก รอบเกี่ยวจะเท่าๆกันนะครับมันจะซ่าแต่ตอนแรกนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับเนาะพี่น้องเข้าใจนะครับ เมื่อเขาเติบโตทันกันแล้วนะครับรอบผลผลิตมันจะอยู่เท่าๆกันนะครับ การใช้ตอพันธุ์มาปลูกนะครับ จะได้ความเร็วในระยะแรกนะครับแต่เมื่อว่าอย่างที่ผมทายทำเพิ่นเติบโตทันกันเต็มที่ก็ เกี่ยวรอบซ้ำกันครับ การดูแลจัดการก็ประมาณเดียวกันนะเพิ่นก็ถอนหญ้าถอนหยังออกนะครับเจ้าของเพิ่นนะครับนี่ครับเดือนเดียวนะครับจากต่อพันธุ์เจียวได้แล้ว แต่ต้องอยู่ที่บุคคลนะเหมือนกันนะครับดูแลรักษาดีบ่นะครับ เอาหญ้าเอายูออกดีบ่นะครับน้ำให้เพิ่นได้สม่ำเสมอบ่นะครับ นี่เด้อพี่น้อง ดีพอๆกันครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นเพาะจากเมล็ด อ่าเป็นหญ้าต่อไม้นะครับอายุการใช้งานก็ก็ย่อมจะหลายกว่าต่อเก่านะครับเนาะ หมายความว่าการใช้งานของเพิ่นจะค่อนข้างจะดียาวนานกว่านะครับประมาณนั้นแต่บ่แตกต่างกันหลายครับแบบนี้ถามว่า มีผลเสียยังบ่นะครับ เมื่อเพิ่นอายุหลายขึ้นเพิ่นก็แค่เจริญเติบโตซ่าซื่อนะครับให้ตายไม่ตายนะครับบ่ตายเด้ครับอืมไม่ตายนะครับ อายุหญ้าอยู่ที่หนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนครับพี่น้องเบิ้งอ่าลำต้นเบิ้งใบครับเจริญเติบโตได้ดีครับ หลายต้นนะครับผมนี่ได้หลายต้นเลยครับสามสิบต้นสี่สิบต้นขึ้นไปนะครับ อ่า ต้นใหญ่ ใบหนาเขียวครับผมงามนะครับ นี่แบ่งจากต่อพันธุ์นะครับ สามารถเก็บเกี่ยวไปให้สัตว์เลี้ยงกินได้แล้วนะครับเพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่เจ้าของสวนเพิ่นนะครับ นี่หนึ่งเดือนนะครับถ้าเป็นแยกจากต่อพันธุ์นะครับ แต่พี่น้องก็บ่ต้องเป็นกังวลหรอกครับบ่ว่าสิแยกจากต่อพันธุ์หรือเพาะจากเมล็ด เมื่อเจริญเติบโตเท่ากันนะครับ รอบตัดต่อไปบ่มีผลครับซ้ำกันหมดนะครับทั้งสองอย่างนะครับ เพียงแต่ เพาะจากเมล็ดมันจะไปช้าอยู่ที่ขั้นตอน ตอนที่เราเพาะนะครับมันก็อยู่ประมาณบางคนก็เอาเดือนนึงนะครับ ยี่สิบกว่ามื้อจังเอาไปปลูกแล้วก็ร่วมเวลาปลูก ในแปลงนะครับรวมๆหนึ่งเดือนก็ยังสิสามารถ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ อันผมทายมันเขาก็สามอาทิตย์นะครับแปลงที่ ผมทายเพิ่นปลูกเริ่มจากเมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ ไม่ต้องกังวลแต่อยู่ที่บุคคลว่าจัดการดูแลได้ดีแค่ไหนนะครับอย่างแรกต้องทำใจยอมรับนะครับ <laughs> หญ้านะครับผมหญ้านะครับ อืม คอยลกออกไปนะครับ นี่ งามครับจะเลื่อนเติบโตได้ดีครับหญ้าชีดยิ่งหน้าฝนไม่ต้องเป็นห่วงครับ อืมนี่เป็นแปลงอ่ามือใหม่น้องใหม่เพิ่นอยู่นะครับเนาะพาพี่น้องมารับชมนะครับจังได้เห็นได้หลายมิตินะครับคือไทยแต่หม่องเพิ่นงามแล้วแท้หม่องเพิ่นเฮ็ดใหม่เป็นจังไดนะครับงามอีหลีบ่เลยพามาเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าด้านล่างก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ตัวเฉียวสมบูรณ์ อ่าใบเหลืองก็มีแน่แต่ว่าน้อยนะครับหน่อยปลูกระยะห่าง จะส่งผลดีแบบนี้นะครับเด้อ นี่แปลงนะครับของน้องต้อยนะครับผมต่อไปมาตามเบิ้งนะครับ แปลงที่เพิ่นแปลงที่เพิ่นเพาะเมล็ดไว้นะ <laughs> ยังตกค้างอยู่นะครับแปลงที่เพาะเมล็ดไว้นะครับแต่ว่ายัง ยังบ่ได้เอาไปปักดำหรือสีบ่ไปเลยกับอาจารย์ <laughs> คิดว่าจะเอาไปบ่ต่อย มองนี่
กะว่าจะใส่แปลงนี่แหละครับแปลง
ด้านหลังนะครับเนาะ
ด้านหลัง
อายุได้ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้
เดือนกว่า
แต่เท่าที่ผมมาทายตะกี้เนาะครับเนาะเดือนกว่าเอาพี่น้องเบิ่งความแตกต่างทาวานนี่แหละครับ เดือนกว่ามันก็งามอยู่แต่ว่า มันมันบ่แตกกอนะครับพี่น้อง อ่ะ มันจะไปต้นไผ่ต้นมันซะส่วนมากเนาะครับเนาะ อ่าผมสังเกตเบิ่งมันทีเกินไปนะครับช่องว่างบ่มีนะครับ อ่าพี่น้องก็จินตนาการไปว่า ถ้าเฮาหว่านนะครับแต่ว่าผู้อ่าบ่คิดอย่างไรก็ได้ครับได้ได้ปลูกเลี้ยงเนาะครับเนาะ แบบว่า บ่อยากยุ่งยากนะครับ ได้อยู่แต่ว่าผลตอบรับกลับมามันก็ จะต่างกันครับพวกที่เพิ่นจัดการให้มันเป็นแถวเป็นแนวอยู่เด้พี่น้อง นะครับอันนี้ หว่านไว้นะครับนำไปปลูกแปลงที่ผมทายเปิดเข้ามาแต่ยังเอาไปดำไม่หมดนี่แหละครับออกมานะครับมันจะทีเกินไปครับพี่น้องทีเกินไป อืม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเด้อ ถ้าพี่น้องบ่บ้องว่าเป็นข้อเสียเนาะ ว่ามันทีก็ได้อยู่ครับใส่เลี้ยงมันก็ได้อยู่แต่ว่าเออแต่ว่าการเจริญเติบโตถ้าเขาจะเฮ็ดเป็น อาชีพนะครับเฮ็ดเป็นอาชีพหรือว่า มันการจัดการเรื่องให้ฝุ่นให้ปุ๋ยนะครับเนาะเอาหุ่นมันง่ายมันก็ต้องจังซี่เลยครับนี่ ดำนะครับ นะมีช่องว่างให้คนเข้าไปนะครับ นี่เพิ่นก็ย่างไปย่างสะดวกครับห่างพอสมควรนะครับนี่ ห้าสิบเซนมีนะครับทุกด้านนะครับ ตัวนี้มันจะได้ความง่ายจังซี่นะครับคนเข้าไปถึงแปลงง่ายนะครับผม นะเอาหุ่นน้อยอย่างเข้าก็ให้ง่ายครับ ก็มีช่องให้เพิ่นขยายรากขยายกอเพิ่นนะครับ รากเดินได้ดีดูดซึมอาหารได้ดีไม่ค่อยแย่งกันบ่เบียดเสียดนั่นแหละครับผมอันนี้มันจัดการบริหารง่ายนะครับ แบบนี้ครับ อ่ามื้อนี้ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่น้องสอยครับน้องผู้หญิงเพิ่นนะครับเนาะหวังว่าพี่น้องสิรับรับชมรับฟังเป็นข้อมูลเปรียบเทียบว่าเออแปลงใหม่นะครับอายุหญ้าประมาณนี้ ใส่ลำต้นใส่ต่อพันธุ์ใส่ต้นพันธุ์ที่ไปดำนะครับประมาณเท่าไหร่นะครับรวมมาถึงนี่แหละสแบงต่อพันธุ์นะครับเนาะในแปลงมือใหม่นะครับ ผลตอบรับกลับมาดีบ่นะครับ ข้อมูลใดผิดพลาดขออภัยผู้รับชมที่ไว้ก่อนเนาะครับเนาะ อ่าเมื่อนี้ผมกับน้องต้อยครับ น้องผู้หญิงเพิ่นลาไปก่อนนะครับเด้อพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม